กุศลนะบางสิ่งบางอย่าง กรรมบางอย่างที่เราทำนะ มันต้องชดใช้ด้วย ด้วยทาน ด้วยการปฏิบัตินะสองในนะ สิ่งบางอย่างที่เราติด หนี้อดีตชาติกรรมในอดีต บางทีทำด้วยทานเนี่ย หรือไม่ก็ศีล หรือไม่สุดท้ายและที่ไปสูง ก็คือการปฏิบัตินะ เขาเรียกต่ำกลางสูงเอางั้นนะการชดใช้หนี้กรรม ต่ำกลางสูง แต่ทีนี้ถ้าต่ำเราไม่ทำเลยนะโอเคก็ไม่เป็นไรไปทำสูงเลยปิดเลย สูงเลยคือการก้อยแก้กรรมคือชดใช้กรรมคืออะไรคือการปฏิบัติ การปฏิบัติคือระดับไหนที่สูงก็คือศีล กับสมาธิคือกรรมฐานสองตัวไอ้ทานที่เราทำอุทิศเนี่ยคือปกติกฐินพระป่าเนี่ยปกติ เขาถึงบอกให้เอาทานเนี่ยไปสร้างโบสถ์สักหลังนะไปนั่งสมาธิอะไรน่าจะ work กว่าแต่ไปเปรียบนี้ไม่ได้มันทำให้คนสร้างโบสถ์ทำอะไรนะเขาจิตใจหดหู่โอ้โหเงินเป็นล้านๆนะสร้างโบสถ์แต่ในหลักความจริงแล้วมันคืออย่างนั้น ฉะนั้นเราดักที่สูงเลยคือการปฏิบัติ และปฏิบัติต้องใช้อะไรปฏิบัติมันก็ไม่ง่ายนะ ท่านต้องไปอยู่กินนะไปอยู่ไปกินไปนอนที่วัดนะ ที่ที่มันไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วมันก็อึดอัดนะ เคยอยู่บ้านสบายๆต้องไปเขาเรียกนอนกับดินกินกลางทรายแต่ก็มีกุฏิแต่มันก็ไปที่วัดไง บ้านก็ไม่ใช่บ้านเรามันก็คือหลายเรื่องแล้วไหนต้องรักษาศีลต้องมาอยู่กับส่วนรวมต้องในสารพัด มันถึงแก้กรรมตัวนี้มันได้ชะงักหมดทุกอย่างเขาเรียกแก้ที่สูงคือการปฏิบัติจะสามวันเจ็ดวัน สิบห้าวันเดือนหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ นี่ไอ้สิ่งสำคัญก็พูดกันไปเรื่อยว่าปฏิบัติปฏิบัติแก้กรรมปฏิบัติและทีนี้ทำไมถึงมันมันถึงไม่หลุด ก็ท่านดูตัวเองเลยท่านมาแก้กรรมท่านรักษาศีลแล้ว ศีลท่านเต็มที่ไหมบกพร่องต่อศีลไหมและท่านนั่งกรรมฐานเนี่ยตามกำหนดที่วัดเขากำหนดเวลาไหมหรือท่านเบี้ยวหรือตกติกหรือเป็นนักปฏิบัติเกเรอะไรคือท่านสมบูรณ์หรือเปล่าไง ในเมื่อท่านตั้งใจมาสะเดาะเคราะห์โดยการบวชนั้นดี แก้โดยรักษาศีลแก้โดยการกรรมฐานท่านทำหรือเปล่า ทำอย่างวัดที่เขาตั้งใจหรือท่านถูกทำนายทายทักว่าให้นั่งกรรมฐานนะแล้วบางทีก็นะเอาแค่ไหนไหว้ไอ้ไหว้พระสวดมนต์ ปล่อยให้ว่างกินแล้วก็นอนอยู่แค่นั้นนะ แล้วก็เป็นเครื่องอุปาทานให้แก้กรรมแล้ว ท่านรู้อยู่กับใจนะจะแก้กรรมกรรมหนักไม่หนักอยู่ที่ท่านและท่านต้องเอาจริงๆเอาชีวิตเป็นเดิมพันการปฏิบัติมันต้องอย่างนั้นนะกรรมที่มันหนักๆมามันถึงจะหลุดนะ ไม่ใช่แค่มาอยู่วัดบาง พระบางองค์หรือสินแสบางองค์ก็บอกอยู่ในเขตบริเวณวัด มันก็ง่ายไปมันไม่ได้มาปฏิบัติตัวตนเลย ยิ่งไปสนิทกับพระด้วยโอ้อยู่สบายอยู่กับราชาราชามีคนใช้สบาย นี่ก็เลยเข้าชินอย่างมาเช้านี่ก็เจอคน บอกนี่มารักษาศีลระวังกินข้าวเย็นนะ ท่านก็บอกว่าอ๋อบวชประจำเนี่ยบวชประจำเจอมาแยะแล้วพระบางองค์บวชยี่สิบพรรษาผมบังเอิญเปิดประตูเข้าไปรู้ในสิ่งที่คนไม่รู้กำลังนั่งฉันข้าวอยู่ แกยิ้มแห่แห่แห่ เมื่อเช้าไม่ได้ฉันมาหิว ก็ไม่ได้ว่ากันคือปกติ กิเลสมันเนียนนะ แต่อย่าลืมนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราทำถอยลงไปจิตใจเราอ่อนตั้งแต่ต้นนะเป็นคนที่หยาบมันก็จะหยาบด้วยไป ถ้าเคยมีหนึ่งแล้วก็จะต้องมีสอง ฉันพระเถรเณรชีหรือผู้ทรงศีลนะถ้าเคยผิดอะไรสักครั้งนะ สองก็จะเกิดขึ้นสามก็จะตามมาและสุดท้ายก็สี่ห้าหก สุดท้ายก็สึก หรือสุดท้ายก็ ทนอยู่ไม่สึกอะแต่ว่าศีลหมดแล้ว และรู้อยู่กับตัวศีลเสริญนี่ ลุ่งลิ่งขาดหมดแล้วเออแต่ไม่ละอายแก่ใจก็อยู่อย่างนั้นแหละ อยู่เพื่อทำลายศาสนาเออ จริงๆอยู่ต้องมีสำนึกนะอยู่เพื่อจรรโลงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองถ้าอยู่และเป็นการทำลายศาสนาเถอะท่านเสียสละเถอะนะลาสิกขาออกไป แล้ววันหนึ่งก็บวชใหม่หรือจะเริ่มตั้งแต่ว่าตั้งแต่วันนี้ต่อไปเราจะไม่ประพฤติตัวอย่างนี้อีกแล้วก็ได้ตั้งใจใหม่แต่ถ้ามันขาดจากการเป็นเป็นภิกษุแล้วเขาเรียกปาชัยคือปาราชิกท่านต้องสึกออกไป อย่ามาทนอยู่มันศาสนาเสียท่านจะเสียสละส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะ เนี่ยเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจนี่ในการนี้มาแก้บนปฏิบัติเนี่ยบางคนมาแต่ท่านสักแต่ว่ามาไม่ได้ทำอะไรเลย และงานจะเกิดขึ้นได้ที่ไหนก็เกิดอะไรไม่ได้เลยไม่มีใครรู้ทั้งท่านหรอก บางทีสารพัดในการที่เราจะฝ่าฟันนะ ที่จะทำคุณงามความดีอ่ะ มันไม่ได้ง่ายนะ มันเหมือนว่ายน้ำทวนน้ำอ่ะว่ายตามน้ำมันสบาย แต่ท่านเชื่อไหมว่ายตามน้ำเนี่ยท่านสังเกตนะมันจมนะ แต่ว่ายทวนน้ำนะไม่จมนะอ่ะไปลองดูเนี่ย นี่พูดมาผมก็เห็นในยานะเออถ้าว่ายตามน้ำมันสามารถสำลักน้ำสำลักน้ำได้นะมันจะจมแต่ท่านท่านว่ายทวนน้ำนะการปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกปฏิบัติ เขาเรียกปฏิโลม อนุโลมคือตามน้ำอนุโลมคือไปตามที่เขาว่ามาเรียนมา โดยยังไม่เห็นเลยนะส่วนมากจะจมน้ำคือเขาเรียก สะดุดขาตัวเองหรือสะดุดในการว่ายน้ำแล้วก็จมแต่ถ้าท่านว่ายทวนนะไม่ค่อยจมแล้วเราจะไปเจอผลของมันอ๋อเหตุมันมาจากนี้ผลมาจะเข้าใจในเหตุและผลของมัน นี่เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจนะแต่กี้ไม่ได้ดูเวลาเอาคลิปสั้นๆลองดูก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าว่าอีกทีขอบพระคุณครับ